ดูซิวันนี้ไม่สบายเลือดกำเดาออกอยู่บ้าน ชอบมากเลยเสื้อชุดเนี้ย น่าสงสารจัง เอวหลวมต้องเอาหนังยางผูก ดูสิเนี่ย ไม่มีกระตังซื้อแล้วเนี่ย เนี่ยดูสิเนี่ย
แต่ตังก็ไม่มี
กระตังก็ไม่มีต้องเอาหนังยางมาผูกเอว
จน
ไม่รู้จะผูกเป็นไหมเนี่ย เนี่ยดูสิเนี่ย เศรษฐกิจไม่ดี ไม่มีกระตังซื้อชุดนอนใหม่ ต้องเอาหนังยางมาผูกใช่ไหม
มันก็ดีอยู่
อืม
แต่
แต่ก็ต้องผูกหนังยางใช่ไหม
มันก็ ใช่
เสื้อเสื้อผ้ายังดี
มันมันเอว เอวมันไม่หลวมแต่มันก็ต้องผูกเพราะว่าเดี๋ยวเอวมันหลวมตอนโต
เดี๋ยวพอลุกขึ้นแล้วเอวมันหลุดก็เลยต้องผูกหนังยางใช่ไหม
ใช่ฮะ
ก็เลยต้องมัดหนังยางหน่อย เนี่ย
เจ็บแหละ
กำลังมัดหนังยางเลยดูสิเก่งไหมมัดเองด้วย มัดสองทบนะ
ยายไป
ต้องมัดสองทบนะ มัดทบเดียวไม่ได้ เก่งด้วยนะตัวแค่นี้มัดหนังยาง ทำตามแบบใครนะ
แบบมาม่า
แล้วหม่าม้าก็ไม่มีกระตังซื้อกางเกง ถ้าหนังยางมาผูกเอวเอวหลวมใช่ไหม
ใช่ฮะ
ลูกก็เลยผูกใช่ไหม
ใช่ฮะ
โอ้โห เห็นสะดือเลยด้วยเนี่ย
ฮะ
วันนี้ไม่สบายเลือดดาวไหลเลยไม่ได้ไปโรงเรียนเลย เมื่อวานซ้อมเต้นเยอะไปหน่อย จะจัดงานวัน วันแม่ ก็เลยไม่สบายเลยวันนี้เลือดกำเดาไหลเลยต้องหยุดโรงเรียนเลย แล้วเลยกินข้าวอะไรครับ เมื่อ เมื่อตอนตื่นมา
อ๋อกินข้าวกับไข่เจียวครับ
กินข้าวกับไข่เจียวด้วยเพื่อนๆ อยู่บ้านนอนอยู่บ้านเลือดกำเดาไหลเลยไม่ลุกซนเลยวันนี้ ตัวยังลุมๆหน่อย เพื่อนๆดูนะ เรียนหนังสือ เรียนไปหยุดไปไม่สบายก็บ่อยๆ เสื้อผ้าก็มีแต่เสื้อผ้ายังเสื้อยังสวย เขาบอกเสื้อเขายังสวย เขาหนังยางผูกเอาก็ได้เนี่ย เขาไม่มียางก็ไม่เป็นไร เอาหนังยางผูกเหมือนหม่าม้าเขา ดูสิเนี่ย น่าสงสารไหมเพื่อนๆ
เพื่อนๆจะบอกว่าอะไรอ่ะ
ฮะ
เพื่อนๆจะบอกว่า
ก็ถามเพื่อนๆสิว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีตังค์ซื้อชุดนอนใหม่จะทำยังไง
ก็น่าจะผูกเหมือนหลานนาแหละ
อ่าผูกเหมือนพี่กันก็ได้เนาะ พี่กันก็ยังผูกเป็นเลยเพื่อน
ผูกเหมือนตัวการ์ตูนอะ
ๆ ใช่ เนี่ยน้องกันเขาผูกเนี่ย โอ้โห ดูดิ
น่ะ
ท้องขาวเลย กินข้าวกินนมกินขนมแหละ ก็เลยนอนเล่น
ไม่ใช่ขนมนมแล้วก็ข้าวแล้วก็
เหรอ เลือดกำเดาไหลก็เลยไม่ได้ให้ลุกไปซน
เออ ขนมแล้วก็เอออะไรนะกล้วย
เพราะเขาเป็นเลือดกำเดา
กล้วยน้ำว้า
กำเดาเลือดไหลประจำตัวเขาตั้งแต่เล็กๆ เหมือนหม่าม้าเขา น่าจะเยื่อจมูกบางวันเนี้ย ตอนนี้ยังไม่หายดีเลย เป็นอีกแล้ว เดี๋ยวก็สองสามวันก็เป็นอีกแล้ว เป็นเลือดกำเดาไหลบ่อยมากเพื่อนๆ แม่เขาเป็นไทรอยด์ลูกก็เลยจะติดเชื้อนิดนึง ติดเชื้อแบบว่าไม่ค่อยแข็งแรง ไม่ใช่ติดเชื้อไทรอยด์นะคะ เขาจะร่างกายเขาจะอ่อนแอเหมือนแม่เขา แม่เขาก็ตอนเล็กๆก็เลือดกำเดาไหลบ่อย แต่พอโตมาก็หายแล้ว นี่ก็น่าจะหายตอนโตค่ะเพื่อนๆ อันนี้ผู้กันบอกเพื่อนๆดิ ให้ทำไง
ทำอะไรเล่า
วันนี้ผู้กันไม่เรียนหนังสือ เดี๋ยวผู้กันจะให้คุณยายไปเอาการบ้านให้ตอนบ่ายๆ แล้วก็เดี๋ยววันแม่เขาก็จะมีเต้นแล้ว วันนี้ต้องหยุดซ้อมเลยเพราะว่าเลือดกำเดาไหลไปไม่ได้ คุณยายเลยต้องให้พักผ่อนสักหนึ่งวัน
แล้วแล้วเออ พรุ่งนี้ก็หยุดอีกสองวัน
ใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์ก็ให้หยุดอีกสองวัน แล้วถ้าเพื่อนๆน่ะ ชอบคลิปน้องกันให้ทำยังไงคะลูก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องกันด้วยนะครับ
อ่า เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับขอ
เดี๋ยวคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ผู้กันขอนอนพักผ่อนก่อนนะครับ
น้องกันขอนอนพักผ่อนก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วเพื่อนๆเห็นได้ไงอะ
อืม